จักรวาล กำลังรอฟังคุณอยู่ ทุกครั้งที่คุณแสดงความกตัญญู คุณได้เปิดประตูสู่พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล เชิญคุณเข้าสู่การฝึกครั้งนี้ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความรัก ความสำเร็จ และเป้าหมายที่คุณปรารถนาอย่างลึกซึ้ง พร้อมหรือยัง ที่จะดึงดูดทุกสิ่งที่คุณสมควรได้รับ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความขอบคุณ ทิศที่เตือนให้ฉันเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน ขอบคุณพระจันทร์ที่กอดฉันในคืนอันเงียบงัน ขอบคุณดวงดาวที่ส่องทางในความมืดภายใน ขอบคุณต้นไม้ที่สอนฉันเรื่องการเติบโต ขอบคุณฝนที่ล้างหัวใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ขอบคุณในทุกคำพูดของฉัน ขอบคุณในทุกการกระทำที่มาจากหัวใจ ขอบคุณในความรักที่ฉันมีให้ตนเอง ขอบคุณในความเงียบที่พูดกับฉัน ฉันเปิดใจรับพรจากจักรวาล ฉันยอมให้ชีวิตไหลไปอย่างที่ควรเป็น ฉันศรัทธาว่าทุกสิ่งกำลังนำทางฉันไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณ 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 ทุกความ ขอบคุณของคุณใน วันนี้ ได้ปลุกพลังงานของจักรวาลให้ตอบรับแล้ว เชื่อเถอะว่า เป้าหมายของคุณ กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ใน จังหวะเดียวกับหัวใจ ของคุณ ขอบคุณที่เปิดใจ ฝึกฝน ขอบคุณที่เชื่อใน พลังของตนเอง ขอบคุณจักรวาล กลับมาที่นี่ทุกวัน เพื่อย้ำเตือนตัวเองว่า คุณเกิดมาเพื่อสำเร็จ และคุณไม่ต้องเดินคนเดียว จักรวาลอยู่กับคุณเสมอ